บิ่งกันนะ โอ้ย ถีบผัวลงหนองแล้วบัดนี้ มาอีกแล้ว พ่อใหญ่ต้อมกับแม่ใหญ่อัน คือเก่า ลงไฮ่ลงนา เมียก็บอกว่าฟ้าวแหน่ ค่ำแล้ว ไปหาปูหาปลามากิน เออ ผัวเพิ่นว่า เดี๋ยวสิหาให้กินดอกนะ อย่าจ่มหลายนะ เพิ่นว่า เออ เห็นบ่ลูกหิวข้าวนี่นะ ฟ้าวไปหาเร็วๆ มันสิบ่มีแนวกินแลง เพิ่นว่า เออ โอเค เดี๋ยวสิหาให้กินดอกนะ ผัว เทื่อหน้าน่ะซื้อเหล้ามาฝากกูนำพร้อม เออ มึงอยากกินแต่เหล้าตั๊วเนาะ หาแนวกินซะก่อน เพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ นะนะ อย่าเสียงดัง ถ้าเบิ่ง กูสิหว่านแหให้เบิ่งดอกนะนี่นะ เพิ่นว่า โอ้ เป็นตาจ่ม เป็นตาฮ้าย เว้าฮ้าย กูสิเอาเต็มถุงแยงสีฟ้าก็กลับแล้ว เพิ่นว่า เอาแล้ว ได้เหล้าขาวขวดหนึ่ง นี่ ซื้อมาเถอะนานะ อย่าซื้อมาน้อยหลาย ซื้อขวดใหญ่มาฝากกูนี่ หัวเราะถืกใจ เป๊กซะก่อน เพิ่นว่า ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เซ่นเจ้าของนี่ละ เพิ่นว่า เมียก็แนมหน้าตาเสียกหม้อกอกอยู่ ผัวก็ เฮ้ย มึงเห็นบ่นี่ เวียกการงานกูเฮ็ดหมดละ สองโบกแล้ว คักขนาดถืกใจเพิ่นแล้ว สูนขึ้นแล้ว ยกเหล้าแน่ เมียก็ฮ้าย เดี๋ยวสิหว่านให้เบิ่งดอก เพิ่นว่า อย่าเสียงดัง ปลาสิตื่น อยู่ซื่อๆ ดอกนะ เพิ่นว่า ทรงคือขนาดว่าปานจอมยุทธพุ้นละ ท่าหว่านแหเพิ่นก็ได้ เมียก็จ่มนำหลังป้อยๆ หันหลังหันหน้าอยู่หั่นแหละ บ่มีสมาธิหว่านแหพุ้นละเพิ่นก็ได้ เบิ่ง ถ้าเบิ่งกู ถ้าเบิ่งกู เฮ้ย มึงถ้าเบิ่งฝีมือกู ปานจอมยุทธพุ้นละ พู้นแล้ว ท่าลาวพุ้นนะ ปานนกกระเรียง เบิ่งเบิ่งนะวะ พู้นแล้ว บาทแรกก็คักอยู่ดอก อ้าว เบิ่งเด้อ บาทแรกแหกหมาน เพิ่นว่า กูสิดึงปลาฉลามให้เบิ่ง เพิ่นว่า น้องเนาะ บ่ได้ซ้ำ บาทแรกจ่มพร้อม โอ้ย ปลาไปไสหมดวะ เมียก็ฮ้าย ปลาก็บ่มี เพิ่นว่า ย่างมาอีกบาทที่สองแล้วบัดนี้ เบิ่ง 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 เพิ่นว่า ถิ่มแหหัวเราะอีกต่างหาก อย่าเสียงดังนะ นี่เป็นวิธีการล้างแหซื่อๆ ลาวว่า เมียก็สูนแล้ว มึงข้าแต่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว ให้บ่ได้กินแลงกินค่ำง่ายดอก เพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ นะ อย่าปาก เพิ่น กุ๊ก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  เพิ่นว่า ฮ้องปลาว่าปานไก่โลด พู้นแล้ว คือขนาดท่าหว่านแหเพิ่นก็ได้ เมียก็ซี้แล้ว มันสิได้บ่น่ะ กูยืนเบิ่งแต่โดน ทันได้ปลาจักโตอยู่นี่ ฟ้าวเร็วๆ มันสิค่ำ เพิ่นว่า โอ้ย สูนแท้เนาะ ผัวก็ได้ ผัวก็ลากปลามาแล้ว เบิ่งดู สิมีบ่น้อ เพิ่นว่า โธ่ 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 เอา ถืกอยู่ ถืกอยู่ มา มา เฒ่ามา ได้อยู่โตหนึ่ง เพิ่นว่า เอา บาทแรกแหกหมาน เพิ่นว่า ปลาขาวก็ดีกว่าบ่ได้ เพิ่นว่า เอา จักปลาขาวจักปลาหยังดอก พอได้อยู่ดอก บาทแรกแหกหมาน เอ้า บาทที่สองแล้วบัดนี้ เอาลองเบิ่งดูบัดนี้ บาทที่สองสิมีบ่น้อ ล้างแหซะก่อนล่ะ ลาวก็ได้ ย่างเลาะแคมหนอง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ เมียจกขี้ดังถ่าอยู่ ปลาบ่มีจักเทื่อ พุ้นแล้ว ท่าลาวคือขนาดนี้ บาดนี้ละ ลาวว่า ปลาค่อใหญ่เข้าคัก ถ่าเบิ่ง บ่เชื่อน่ะ เบิ่ง กูสิลงไปงม เพิ่นว่า ค่อยๆ ซาวขึ้นมาแล้วแหก็ได้ ย้านปลาแล่นออก เบิ่ง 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 เพิ่นว่า ปลาค่อบ่แล่นไปแล้ว ปลาค่อ โอ้ เอาบ่ทัน เพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะ คือบ่โดดมาเอาแน่ เพิ่นว่า โอ้ ซี้อย่างเดียวเมียก็ได้ ถืกอีกแล้วตัวที่สอง ปลาค่อใหญ่ ตาย แต่คักแท้น้อ ลาวว่า หลุด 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 เพิ่นว่า แหบ่มีเพลา เพิ่นว่า แหเพลาน้อย เพิ่นว่า โอ้ ได้ปลาขาวอยู่ ดีกว่าบ่ได้ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ลาวว่า เป็นย้อนมึงหั่นล่ะ เสียงดัง ปลาบ่เข้าแห เบิ่ง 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 พุ้นแล้ว พุ้นน่ะ หว่านแหแตกรอบนี้ ได้บ่ได้ เพิ่นว่า จุๆ อย่างเดียว บ่ให้เมียเสียงดัง จั่งแม่นจุเล่นจุหัว บ่ได้อีกแล้วบัดนี้ สูนเลย สูนเจ้าของบัดนี้ ไล่แคมหนองแล้วบัดนี้ หาวิธีใหม่เอาปลา เอาไม้แทงแคมหนองไปเรื่อยๆ เพิ่นกางแหไว้น่ะนะ เพิ่นกางแห เพิ่นก็เอาไม้ต้อน ต้อน ต้อน ต้อนแคมหนองมาเรื่อยๆ แหมันก็กางเปิดปากไว้จั่งซี้ล่ะ ให้ปลามันแล่นตามแคมมา ไล่มาบัดนี้ ไล่มาอีกเรื่อยๆ ไล่ไปไล่มาปลดแหลงแล้วบัดนี้ งมแล้วบัดนี้ ลาวก็ได้งมผู้เดียว เมื่อยเด้ ลาวว่า งมปลาผู้เดียวบ่มีบัดนี้ แหบัดแหน้อยบัดนี้ เอ้า บ่ได้ เบิ่ง กูสิหาวิธีใหม่ เพิ่นว่า ป้วน มีแต่ขี้เหงื่อใบไม้เต็มแหแล้วน่ะ นี่ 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 เพิ่นว่า โอ้ย สิย่างมาได้ก็กีตายแต่มึงนะ เพิ่นว่า กูสิหว่านแหนั่นนี่ ขนาดคันหนองใหญ่ปานนี้ยังเวิ้นใส่เมียอยู่ เบิ่งนะนะ เพิ่นว่า พุ้นแล้ว ถิ่มแหอีกแล้ว เมียก็ โอ้ย กูละสูนแท้เนาะ บักห่ามึงถิ่มตายแต่แหเนาะ ปลาก็ได้ตัวเดียวสองตัวนึงก็ได้ถิ่มตายแต่แห กูละสูนแท้เนาะ บักห่ามึงนี่ เบิ่งกันนะ โอ้ย ถีบผัวลงหนองแล้วบัดนี้ โอ้ มึงเฮ็ดกูคักแท้ แอวลั่นตับเลย จั่งซี้ตั๊วเนาะ โอ้ เสียศูนย์เลยเพิ่นว่า บ่ได้ปลา แถมถืกเมียถีบลงหนองอีก หว่านอีกแล้วบัดนี้ เอาจนกว่าสิสุดความสามารถพุ้นลาวก็ได้ เมียก็ฮ้ายอยู่เทิง ผัวก็สูน ถิ่มแห จักได้บ่ได้ ถิ่มอย่างเดียว ได้ปลาตาบอดตัวหนึ่ง ปลาดุก เอ้า พอได้ป่นอยู่ดอกมื้อแลง เพิ่นว่า นั่นน่ะ ถืกใจเพิ่นหลาย ดีกว่าบ่ได้ ลาวว่า ปลาดุกก็ได้ อีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ หว่านไปเรื่อยๆ ได้ปลาสองสามโตแล้ว บ่หลายดอกปลาก็ได้ เที่ยวแต่ดึกแหถิ่มอยู่หั่นละ เมียก็หัวเราะอยู่หั่นละ เพิ่นว่า โอ้ย บักห่ามึงนี่ หว่านแหก็บ่แตก เพิ่นว่า อุ้ย บักหูขี้เอ้ย บักผัวหูขี้ เพิ่นว่า ผัวก็ได้อยู่ดอก ปลาก็บ่หลาย ปลาขาวโตสองโตละ เอา ดีกว่าบ่ได้ไป